ค่าจอด100ครับ
เฮ้ยเมื่อก่อนมันไม่มีตอนนี้ไม่มีแล้วเหรอพี่
อันนี้เป็นเหมาจ่ายจอดได้100คือจอดได้ทั้งวันเลย
หา
เฮ้ยตรงนี้ผมเคยจอดมันไม่เคยมีใครมาเก็บนะพี่
คือคนที่เขาดูแลเขาให้พี่มาเก็บอีกทีหนึ่ง
ใครดูแลพี่งั้นพี่ออกใบเสร็จให้ผมด้วยได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะได้เอาไปเบิกบริษัทพอดีมาทำงานนะครับ
มันไม่มีใบเสร็จครับน้องตัวเนี้ยคือปกติเขาก็จ่ายกัน
คือพี่มาเก็บในนามบริษัทอะไรที่พี่บอกว่าคนดูแลแล้วคนดูแลที่ตรงเนี้ยเขามีชื่อบริษัทอะไรอย่างงี้ไหมพี่ผมจะได้ไปขอใบเสร็จได้ไง
รีบจ่ายเถอะน้องโหแค่นี้จะได้ไปทำนู่นนี่นั่นสบายใจไม่ต้องไปจอดที่อื่น
ไม่คือผมต้องเอาใบเสร็จไปเบิกบริษัทไงว่าเฮ้ยผมมาทำงานจริงอะไรเงี้ยพี่มีไหมสรุปใบเสร็จอะ
งั้นน้องก็ต้องไปจอดที่อื่นอ่ะ
อ่ะอ้าวคือไม่มีใช่ไหมใบเสร็จอะมีปะเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่แต่พี่ไล่ผมไม่ได้นะคือผมจอดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมันไม่ใช่ขาวแดงขาวเหลืองแล้วไม่ใช่ลานจอดรถด้วยแล้วพี่มาเก็บอย่างนี้ได้ไงถ้าพี่ไม่มีบริษัทไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่คือถ้าจะจอดตรงนี้ก็ต้องจ่ายเงิน
งั้นเอางี้เดี๋ยวผมเรียกตำรวจมาแล้วมาคุยเลยว่าสรุปมันจอดได้ไหมต้องเสียเงินไหมเอาไหมผมโทรเลย
โอ้ เอางั้นไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรให้งั้นก็จอดวันหนึ่งไปนะพี่ให้วันหนึ่ง
อ่าจะเอาไง สรุปจะให้โทรไหมหรืออ่ะแล้วจะไปไหนอ่ะ
แล้วสรุปเราต้องจ่ายไหมเนี่ยพี่เติ้ล
ไม่ต้องจ่ายคือพวกเนี้ยมันเป็นแบบผิดกฎหมายอ่ะก็คือเหมือนจะมาทำดูแลพื้นที่อะไรเงี้ยมาหารายได้เสริมอะไรเงี้ยมันผิดกฎหมายอยู่แล้วถ้าตำรวจมาโดนเป็นพันอ่ะ
อืมอืม อ๋อ อ่าแล้วเราจะไม่โดนขูดใช่ไหมรถอ่ะ
เออ ไม่โดนไม่โดนก็ลงไปทำธุระเดี๋ยวพี่อยู่ในรถให้ก็
อ่า
คือมีประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วใช่ป่ะ
อืม
แต่ไม่แต่ประกันชั้นหนึ่งมันถ้าเกิดโดนขูดแบบพวกเนี้ยมันต้องเสียเงินก่อน2,000ถึงเคลมได้แต่ไม่เป็นไรลงไปเดี๋ยวพี่อยู่ให้ไม่เป็นไรหรอกไปเถอะ
อืม อ๋อ เออได้เออเดี๋ยวรีบไปรีบมา
อืม ครับ โอเค
โอเค